เอาละครับพี่น้องวันนี้เรื่องเล่าครอบครัวหมีนะครับ ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีล้างแอร์ด้วยตัวเองแบบประหยัดกันนะครับ เรามีทั้งแอร์ฝังผนังแล้วก็แอร์ฝังฝ้านะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ชิบหายการช่างของเราจะพังไปกี่ตัวครับผม สวัสดีครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ เปิดฝาก่อนครับ เปิดฝาออกมาแล้วแต่รุ่นนะฮะรุ่นผมเปิดข้างๆตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาแผ่นกรองออกมาครับผมเอาออกมาทั้ง2แผ่นเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเอาแผ่นกรองจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็เอาออกมาครับผม ส่วนแอร์ฝังผนังนะครับ ก็เอาออกง่ายมากครับ นี่ครับ1คลิก2คลิกแล้วก็เปิดเอาแผ่นกรองออกมาเลยครับ ใครรู้สึกว่าไม่พอนะครับ อยากเอาตะแกรงออกมาด้วยเลยก็ปลดหมุด safety ออกมานะฮะ แล้วก็เอาออกไปล้างเลยนะครับผม แล้วก็มาล้างกันดีกว่าครับฮึบ สิ่งแรกที่เราต้องฉีดน้ำล้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ เพราะฝุ่นชอบไปกองรวมกันนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับก็ รอให้แห้งแล้วค่อยฉีดอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนเปียกเราไม่ค่อยเห็นว่าฝุ่นยังอยู่เท่าไหร่นะครับ หรือจะเอาฝอยขัดหม้อหรือที่ล้างจานล้างก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตากแดดครับ ต่อไปเราก็จะเข้ากระบวนการล้างแล้วนะครับ ก่อนเข้ากระบวนการล้างสิ่งสกปรกนะครับของแอร์นะครับ เราก็ต้องสับสวิตช์ลงก่อนฮะ ยอดเยี่ยม ของที่เตรียมก็มีสเปรย์ล้างแอร์ซื้อได้ทั่วไปครับ เปิดฝาพร้อมใช้งาน เสียบหัว พร้อมใช้งาน ซื้อได้ Shopee Lazada เยอะแยะครับ ไม่กี่สิบบาทครับ ต่อไปนะฮะ เราก็ต้องหาถุงดำมารองกันน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำเปื้อน พื้นบ้านหรือเปื้อนเฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับ เอาไปวางติดตั้งไว้เลยครับกันน้ำไหลแล้วก็ใช้เทปกาวนะฮะพับหัวด้วยครับ จะเป็นหนังไก่หรือแล็กซีนก็ได้ครับ แล้วแต่ที่บ้านมีนะฮะ ที่พับอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราจะได้เอาออกจะได้ออกง่ายครับไม่ต้องมานั่งแซะกันนะครับ ต่อไปก็เริ่มบรรเลงฉีดน้ำยาล้างได้เลยครับเราใช้1หรือ2กระป๋องนะฮะแล้วแต่ศรัทธาครับ <coughs> พอฉีดด้านบนแล้วเราจะต้องฉีดด้านล่างด้วยครับ ด้านล่างนี่ตัวดีเลยครับ ตัวสกปรกเลยฮะแล้วก็ล้างยากมากนะฮะดูเห็นจากฝุ่นก็ได้นะครับ ก็ฉีดให้ทั่วครับ แล้วก็กลิ้งลูกกลิ้งไปนะครับ หลังจากนี้รอสักพักหนึ่งน้ำสกปรกก็เริ่มไหลออกมาแล้วครับ แต่ไม่เปื้อนบ้านเรานะฮะ หลังจากนั้นครับ ประกอบกับครับผม แล้วคราวนี้มาดูแอร์ฝังผนังกันบ้างครับว่าเราควรล้างตรงไหนนะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้เลยครับ ผมเรียกคอยเย็นนะฮะก็ฉีดเข้าไปนะครับ ไม่ต้องกลัวแอร์พังนะครับเพราะผมล้างมาเป็นปีแล้ว นอกจากนี้ยังต้องล้างอีก4มุมนะครับ ด้านในและด้านนอกด้วยครับ เนี่ยฮะ เพราะบางทีสเปรย์เรามันไม่เข้าไปไม่ทั่วถึง สุดยอด เสร็จเรียบร้อยประกอบกับที่เดิมฮะ กดล็อก1ล็อก2แล้วก็ เช็ดทำความสะอาดเล็กน้อยรอแห้งค่อยเปิดแอร์ หลังจากนั้นก็ล้างคอมเพรสเซอร์แอร์ต่อครับ ตรงนี้ก็ตัวสกปรกเลยครับ นี่ขนาดล้างบ่อยนะครับเนี่ยยังสกปรกเลยคำเตือนอย่าลอกเลียนแบบวิธีการนี้นะฮะ ปกติผมใช้ไอเนี่ยฮะฟอกกี้ฉีดแต่คราวนี้ผมทะลึ่งบ้อง เอาสายยางเปิดน้ำเต็มๆแรงๆมาฉีดนะฮะหลังจากฉีดไปก็แอร์เอ๋อไป 2-3 วันครับอยู่ดีก็เป็นแอร์ผีสิงเปิดติดเองนะครับจบไปแล้วครับกับวิธีล้างแอร์บ้านด้วยตัวเองครับไม่ต้องเปลืองไฟนอนดมฝุ่นกันคราวหน้าถ้าอยากให้ชิบหายการช่างพาไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ถ้าทำเป็นนะ